ครับก็ข่าวนี้ของผมนะเกี่ยวกับลูกหนี้ของธอส.นะผมเอามาจาก เว็บไซต์นะครับ PPTV นะฮะช่องของ PPTV เขานะเป็นเว็บไซต์ pptvhd36.com นะครับ ก็เขาบอกว่านะฮะธอส.นะจะช่วยลูกหนี้นะคือลูกค้าของเขาที่เป็น NPL เนี่ยนะครับ โดยจะลดดอกเบี้ยแล้วก็ลดค่างวดนะแล้วก็ลดดอกเบี้ยเหลือผ่อน 0% เริ่มต้นที่ 1,000 บาทต่อเดือน นะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะทำไมมัน ใจถึงขนาดนั้นนะสำหรับธอส.นะครับ ก็คือธอส.ช่วยเหลือลูกหนี้สถานะ NPL นะครับคือเป็นหนี้เสียแล้วนะที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิดนะ ให้ใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษและเงินงวดผ่อนชำระต่ำเป็นระยะเวลา2ปี ผ่อนเริ่มต้นนะที่นะ 1,000 บาทนะเดือนที่1ถึงเดือนที่3ดอกเบี้ย 0% ต่อปีนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่16พฤษภา ก็คือวันนี้ <laughs> นะครับคือพรุ่งนี้แหละเพราะวันนี้มันหยุด นะ เดี๋ยวไปดูข้อมูลกันนะข้อมูลคือ คุณฉัตรชัยนะฮะสิริไลนะกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ บอกว่าเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการผ่อนชำระให้กับลูกค้ากลุ่มเปราะบางทางด้านรายได้ที่มีสถานะเป็น NPL และยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์จึงได้จัดทำมาตรการที่20มีมา20มาตรการแล้วนะเนี่ย สำหรับช่วยเหลือลูกค้าของเขาที่เป็น NPL คือเป็นหนี้เสียเนี่ย ให้สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็เงินงวดผ่อนชำระต่ำเป็นระยะเวลา24งวดหรือ2ปีนะครับ แบ่งเป็นนะฮะเดือนที่1นะครับผ่อนชำระเพียงเดือนละนะงวดละ 1,000 บาท ดอกเบี้ยคือไม่คิดนะก็คือ 0% เลย 1-3 ไม่มีดอกเบี้ยเลยคือจ่ายเดือนละพันเนี่ยตัดต้นเต็มๆเดือนละพัน นะ 3 เดือนก็ตัดต้นไป 3,000 นะครับ เดือนที่4ถึงเดือนที่6เนี่ยคิดดอกเบี้ย 1.99% ต่อปีนะครับ นะแล้วก็ กรณีเงินต้นคงเหลือ1ล้านเนี่ยค่างวดเนี่ย 1,800 คือพูดง่ายให้ผ่อนล้านละ 1,800 นะเดือนที่4ถึงเดือนที่6ผ่อนล้านละ 1,800 นะครับดอกเบี้ย 1.99% นะครับเดือนที่7ถึงเดือนที่12นะครับคิดดอกเบี้ย 3.9% นะครับผ่อนล้านละ 3,500 นะครับ แล้วก็ปีที่2ก็คือเดือนที่13ถึง24เนี่ย คิดดอกเบี้ย MRR -2 นะครับผ่อนล้านละ 3,700 นะครับ กรณีลูกค้าชำระเงินงวดเกินกว่าที่จำนวนที่ธนาคารกำหนดจะไปตัดดอกเบี้ยค้างชำระของลูกค้าต่อไปถ้ามี นะ คือคุณจ่ายเงินเกินที่เขาบอกไม่ได้นะ เขาไม่เอาไปตัดต้นให้นะ <laughs> เขาจะเอาไปตัดดอกที่คุณเคยมีค้างๆที่เขาตั้งพักไว้ เพราะว่าเขาก็เคี่ยวพอสมควรก็คือ โดยสรุปนะฮะโดยสรุป <coughs> ใน2ปีที่ธอส.ลดหนี้ให้เนี่ยลดค่างวดให้เนี่ยนะครับ คือ3เดือนแรกเนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยเลยแต่คุณจ่ายแค่เดือนละพันคุณจะเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ตามคุณจ่ายแค่เดือนละพันเป็นหนี้4ล้านก็จ่ายเดือนละพันจ่ายไปเดือนละพัน3เดือน 3,000 นะพอเดือนที่4ถึงเดือนที่6ก็เริ่มคิดดอกเบี้ย 1.99% ต่อปี นะครับผ่อนกัน ล้านละ 1,800 นะคุณเป็นหนี้3ล้านก็เอา 1,800 คูณ 3เข้าไปก็ประมาณเท่าไหร่ 5,000 กว่าบาท นะดอกเบี้ย 1.99 นะครับแล้วก็ครึ่งปีแรกก็คือเดือนที่7ถึงเดือนที่12ขยับดอกเบี้ยมาเป็น 3.9 นะครับ แล้วก็ผ่อนล้านละ 3,500 นะ ส่วนปีที่2คือเดือนที่13ถึง24คือเริ่มละปรับดอกเบี้ยเป็น MRR -2 นะครับ แล้วก็เริ่มผ่อนนะที่ค่างวดที่ล้านละ 3,700 นะครับ นะอันนี้เคลียร์นะ กรรมการผู้จัดการของธอส.บอกว่าสำหรับลูกค้าที่มีสิทธิ์เข้ามาตรการเนี้ยคือลูกค้าที่กู้เงินกับธนาคารมาแล้วไม่น้อยกว่า2ปีและมีสถานะ NPL คือเป็นหนี้เสียนะครับค้างชำระเงินงวดติดต่อกันมามากกว่า3เดือนหรือลูกค้าที่มีสถานะเป็น NPL และอยู่ระหว่างการใช้มาตรการ ช่วยเหลือของธนาคารหรืออยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารก็ได้นะครับ และต้องเป็นลูกค้าที่ได้ผลกระทบด้านรายได้จากโควิดนะต้องไปชี้แจงเขาว่าคุณได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างไร นะครับทั้งนี้นะครับลูกค้าสถานะหนี้เสียเนี่ยสามารถลงทะเบียนนะฮะแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการผ่านแอปพลิเคชันคือ GHB All นะฮะ ตั้งแต่วันที่16พฤษภาคมคือวันนี้นะครับเวลา 9 โมงเป็นต้นไป และส่งหลักฐานการได้รับผลกระทบทางรายได้จากการประกอบอาชีพธุรกิจการค้า เนื่องจากโควิดเช่นหนังสือรับรองการลดวัน เวลาการทำงานโดยลดเงินเดือนโดยลดค่าจ้างหรือถูกเลิกจ้างนะครับ นะก็เอาตรงนี้รายละเอียดมาให้ธนาคารพิจารณาด้วย นะครับด้วยการอัปโหลดผ่านแอปพลิเคชัน GHB All ได้นะครับ กรณีลูกค้าที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะสามารถกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.ghb ghbank.co.th นะคือใครไม่มีสมาร์ทโฟนคุณไปเข้าคอมพิวเตอร์เอานะเข้าเว็บไซต์ของ GHB ghbbank.co.th นะครับหรือว่าโทรไปที่ call center เขาแล้วกัน เบอร์ 026459000 นะ 026459000 นะครับหรือไม่ก็ไปสาขาแม่งเลย <laughs> นะไปถามไม่ให้จบๆไป นะครับก็นะเป็นข่าวดีสำหรับลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียธอส.นะฮะก็คือผ่อนกันไปเลยนะฮะนานๆเลยครับ24งวดดอกเบี้ยโคตรถูกนะ3เดือนแรกดอกเบี้ย 0% นะ3เดือนแรกกันผ่อนกันแค่เดือนละพันเท่านั้น นะคุณจะกู้กันเท่าไหร่ก็ตามผ่อนแค่เดือนละพัน นะครับ โอเคนะก็จบ